สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Job Snow Tour ที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในโลกของน้ำแข็งและไฟ ครั้งที่แล้วเราพาทุกคนเดินทางตั้งแต่เหนือจดใต้ของเวสเทอรอส ครั้งนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้ข้ามฝั่งทะเลแคบ และไปเยือนทวีปเอสซอสกันสักที ทริปนี้เราจะพาทุกท่านตามรอยคนสำคัญที่เดินทางมาเยอะมาก น่าจะเยอะที่สุดในหมู่ตัวละครหลักทั้งหมดของเรื่อง Game of Thrones ถ้านับเป็นระยะทางแล้วก็เรียกว่าวนเกินหนึ่งรอบเวสเทอรอสอีก นั่นก็คือ Daenerys Stormborn แห่งตระกูลทาร์แกเรียน the first of her name, Queen of the Andals and the First Men, Protector of the Seven Kingdoms, the Mother of Dragons, the Khaleesi of the Great Grass Sea, the Unburned, the Breaker of Chains. การผจญภัยของเดเนริสและของเราจะเริ่มที่นครรัฐอิสระ และต่อเนื่องไปทางตะวันออกของทวีป เราจะได้พบกับภูมิประเทศ วัฒนธรรม ผู้คนที่แปลกและแตกต่างกันออกไป ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวกันเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นทัวร์ที่เมืองเพนทอส เพนทอสอยู่ห่างจาก King's Landing มาไม่ไกลเลย แค่นั่งเรือข้ามทะเลแคบมาก็ถึงแล้ว เอาจริงๆ ก็ดูไม่ได้จะเป็นที่แอบซ่อนรัชทายาทบัลลังก์เหล็กจากกบฏที่พยายามจะฆ่าล้างตระกูลทาร์แกเรียนที่ดีสักเท่าไหร่นะ เพนทอสถูกสร้างให้เป็นเมืองท่าสำหรับค้าขาย และเป็นเมืองใหญ่ที่มีคนอาศัยอยู่เยอะลำดับต้นๆของเอสซอส ชาวเพนทอสเดิมก็มาจากวาลิเรียค่ะ แต่เป็นพ่อค้าเป็นทาส ง่ายๆก็เป็นชาวบ้านเนาะ มาใช้ชีวิตอยู่กินกับชาวอันดาลจนกลายเป็นคนพื้นที่นี้ไป หลังจากที่แพ้ให้กับราวอสในสงคราม เพนทอสก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้มีการใช้แรงงานทาส เพราะฉะนั้นคนทุกคนที่เราเห็นที่นี่เป็นคนอิสระชนนะคะ ไม่ได้เป็นทาส แค่เป็นหนี้ ทำงานให้กับเจ้านายเพื่อแลกเงินที่ตลอดชาตินี้ก็น่าจะใช้หนี้ไม่หมด แต่ก็ไม่ใช่ทาสนะคะ เป็นคนอิสระจริงๆ มั้งเนาะ คืนแรกเราจะพักกันที่บ้านของคาลโดรโกค่ะ ใช่แล้วคาลโดรโกมีบ้านอยู่ในเพนทอสด้วย มีชื่อว่า Nine Tower Manse จริงๆ เรียกว่าวังอาจจะถูกต้องกว่า เป็นวังที่เหล่าขุนนางมอบให้กับคาลโดรโก แลกเปลี่ยนกับการขอร้องไม่ให้ชาวโดทรากีโจมตีเมือง บ้านของโดรโกก็ตามชื่อเลยค่ะ มีหอคอย 9 อัน อยู่ภายใต้กำแพงที่ถูกปกคลุมด้วยไม้เลื้อยพุ่มหนา เดเนริสและวิเซริสก็ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลาสั้นๆ ก่อนที่จะแต่งงานกับคาลโดรโกด้วย ไหนๆเราก็อยู่ที่เพนทอสแล้วขอแวะเที่ยว Red Temple ที่เป็นศาสนสถานของเทพแห่งแสงสักนิดนึงนะคะ Red Temple ของเพนทอสก็เป็นหนึ่งใน Red Temple ที่มีอยู่หลายแห่งในเอสซอส ที่นี่เราสามารถไปดูพิธีการจุดไฟเพื่อบูชาเทพแห่งแสงของเหล่านักบวชแดงได้ ถ้าเราโชคดีได้ไปเมืองนี้ในช่วงที่เจ้าชายแห่งเพนทอสกำลังจัดงานปาร์ตี้ เราก็อาจจะมีโอกาสได้เข้าร่วมงานกับเขาบ้าง เจ้าชายแห่งเพนทอสไม่ได้มีหน้าที่ปกครองเมืองหรอกนะคะ มีหน้าที่ปาร์ตี้อย่างเดียว การเมืองการปกครองจะตกเป็นของเหล่าขุนนาง Magisters เจ้าชายจะถูกเลือกจากคนในตระกูลใหญ่ในเมือง ได้ครองตำแหน่งเจ้าชายแบบเก๋ๆ ได้เที่ยวเล่นทั้งปี แล้วก็ได้สิทธิ์หลับนอนกับสาวพรหมจรรย์ปีละ2คน แต่อย่าเพิ่งไปอิจฉาเขาค่ะ ถ้าปีไหนเกิดภัยพิบัติหรือสงคราม เจ้าชายคนนั้นก็จะถูกปาดคอเพื่อบูชาเทพเจ้า แล้วก็จะมีการคัดเลือกเจ้าชายคนใหม่ขึ้นมาแทน ก็หวังว่าตอนที่เราไปเที่ยวเนี่ยจะไม่ต้องไปเจอการบูชายัญนี้พอดีนะ ยังมีอีกคนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในเพนทอสด้วย นั่นก็คือท่านอาเดมอนค่ะ เดมอนไม่ได้มาอยู่ที่นี่คนเดียวนะ หลังจากแต่งงานกับเลนาเวลาริออนก็พาภรรยามาอยู่ด้วยกันที่เพนทอส ภายใต้การรับรองของเจ้าชายแห่งเพนทอส เลนาก็ได้คลอดลูกสาวฝาแฝดเบลล่าและเรนาที่นี่ด้วยค่ะ ทุกท่านสามารถไปเที่ยวชมบ้านพักของเดมอนและครอบครัวได้เลย อีกจุด checkpoint ของเพนทอสก็คือ ทุ่งหญ้านอกเมือง เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานของเดเนริสและก็คาลโดรโก แต่ระวังอย่าให้มีงานแต่งงานพอดีในช่วงที่เราไปแล้วกันนะ งานแต่งงานของโดทรากี้ต้องมีคนตายอย่างน้อย 3 คนถึงจะสนุก ถ้าไม่ระวังตัวเราอาจจะกลายเป็น1ใน3ก็ได้ หลังจากเที่ยวชมเพนทอสเรียบร้อยแล้ว เราจะขี่ม้ามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกบนถนน Valyrian Straight Roads ถนนเส้นนี้ถูกสร้างขึ้นโดยชาว Valyrian ที่ใช้ไฟมังกร หลอมละลายหินให้กลายเป็นถนนเส้นยาว พาดผ่านไปเกือบทั่วทางทวีปเอสซอส เพื่อใช้ในการขนส่งสินค้า ถึงแม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่ Valyrian Road ก็ยังสภาพดีและก็ยังใช้งานได้ เราจะตามถนนเส้นนี้ไปจนถึงเมืองนอร์วอสเลยค่ะ นอร์วอสเป็นหนึ่งใน9นครรัฐอิสระ เดเนริสก็ไม่ได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามีสถานที่สำคัญที่หนึ่งที่คณะทัวร์ของเราควรจะแวะ นั่นก็คือ หอระฆังแห่งนอร์วอส ระฆังทั้ง3ของนอร์วอสเนี่ยมีความสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนที่นี่มาก ระฆังเป็นสิ่งที่ใช้กำหนดเวลาในการตื่น กิน ทำงาน นอน ต่อสู้ สวดมนต์ แล้วก็ยังใช้กำหนดช่วงเวลาที่อนุญาตให้ชาวเมืองมีกิจกรรมทางเพศด้วย ระฆังทั้ง3เนี่ยมีเสียงที่แตกต่างกันออกไป ชาวนอร์วอสจำเสียงเหล่านี้ได้ขึ้นใจ แล้วก็รู้ว่าจะต้องทำอะไรเมื่อได้ยิน เราจะแวะถ่ายรูปที่นี่กันสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าห้ามไปตีระฆังเล่นนะคะ หลังจากผ่านนอร์วอสจุดพักต่อไปก็คือเมืองโคฮอร์ โคฮอเป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันออกที่สุด ก่อนที่เหล่านักเดินทางจะเข้าสู่ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ของชาวโดทรากี ดังนั้นโคฮอจึงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยการขนส่งและค้าขาย ที่พ่อค้าทางไกลจากยีติก็ยังต้องใช้เป็นทางผ่าน โคฮอถือเป็นหนึ่งในเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในนครรัฐอิสระทั้ง 9 มีทรัพยากรหลักคือไม้จากป่า ชาวโคฮอริกมีฝีมือในการถักพรมที่แม้แต่กษัตริย์แห่งเวสเทอรอสก็ยังเอาไปใช้ประดับวัง และชาวโคฮอริกก็ยังเป็นกลุ่มคนเดียวที่ยังส่งต่อความรู้เกี่ยวกับการตีเหล็กวาเลเรียนด้วย เพราะฉะนั้นจะขอแนะนำให้ซื้อของฝากจากเมืองนี้เป็นมีดสั้นจากเหล็กวาเลเรียนสักเล่ม เพราะว่าการเดินทางต่อไปของเราจะเข้าสู่ทะเลทุ่งหญ้าของชาวโดทรากี แล้วก็มีโอกาสแทบจะ 100% ว่าเราจะต้องใช้มีดสั้นเพื่อป้องกันตัวแน่นอน โดทรากีซีหรือทะเลทุ่งหญ้าของชาวโดทรากีนั้นใหญ่มากนะคะ กินพื้นที่เกือบจะครึ่งหนึ่งของทวีป Essos เลย ชื่อนี้ได้มาจากการที่พื้นที่ส่วนมากถูกปกคลุมด้วยหญ้าและหญ้าและหญ้า ที่นี่มีหญ้าเป็นร้อยประเภท ทั้งหญ้าเตี้ยติดพื้นดินไปจนถึงหญ้าที่สูงเกินความสูงของม้า และมีความกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา พลิ้วไหวตอนที่ลมพัดผ่านเหมือนกับคลื่นในทะเล แต่พื้นที่ที่อาศัยอยู่ได้จริงๆนั้นเล็กนิดเดียว ในเมืองที่มีชื่อว่าเวสโดทรัก พอเดเนริสเดินทางมาถึงที่นี่ เธอก็รู้ตัวว่ากำลังท้องลูกชายของคาลโดรโกพอดี พอเราเข้าใกล้เมืองเวสโดทรัก ทุกท่านจะได้เห็นทางเข้าเมืองเป็นรูปปั้นรูปไม้ยักษ์ สูงกว่า100 ฟุต 2 ตัว สร้างจากทองแดง หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็เอาขาหน้าสองข้างติดกัน ลักษณะเหมือนจะเป็นซุ้มประตูให้ลอดผ่าน จริงๆจะเรียกว่าเป็นประตูเมืองก็ไม่เชิงนะคะ เพราะว่าชาวโดทรากีเนี่ยไม่ได้สร้างกำแพงเอาไว้รอบเมือง เพราะว่าไม่คิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะ ชอบแบบทุ่งหญ้าเปิดโล่งมากกว่า ม้าเป็นสัญลักษณ์ของชาวโดทรากีและชื่อเมืองเวสโดทราก็แปลว่าเมืองของผู้ขี่ม้า อย่าลืมถ่ายรูปลง IG กันนะคะ ใกล้ๆกับเมืองจะมีภูเขาใหญ่อันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวโดทรากีชื่อว่า Mother of Mountains และทะเลสาบชื่อว่า Womb of the World เดเนริสเคยอาบน้ำในทะเลสาบนี้ ใครที่เดินทางมาเหนื่อยๆเหงื่อท่วมตัวก็มาอาบน้ำที่นี่ได้เลยค่ะ เมืองเวสโดทรักเป็นเมืองใหญ่มีอาณาเขตกว้าง ใหญ่มากพอที่จะต้อนรับคาลาซาทุกขบวน และชาวโดทรากีทุกคน แต่ในความเป็นจริงมีคนอาศัยอยู่จำนวนไม่เยอะนะคะ ก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้พบกับคาลาซาสักคณะหนึ่งระหว่างที่เราพักอยู่ในเมืองนี้ก็ได้ ที่นี่ห้ามพกดาบแล้วก็ไม่อนุญาตให้มีการนองเลือด เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยค่ะ ช่วงสายๆเราจะพาท่านเดินชมตลาด ตลาดของที่นี่มี2แห่งคือตลาดตะวันออกและตลาดตะวันตก เรามีเวลามากพอที่จะไปได้ทั้งสองที่นะคะ ถ้าไปแล้วก็อย่าลืมชิมอาหารพื้นเมืองด้วยนะ อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือ หัวใจม้า ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องหั่น ที่นี่เขาเน้นกินดิบแบบเลือดหยดแซบนัว ตบท้ายมือด้วยไวน์ แต่ก็ต้องดูดีๆ เพราะว่าก็เสี่ยงว่าอาจจะเป็นไวน์อาบยาพิษ import โดยตรงมาจาก King's Landing นักท่องเที่ยวคนไหนหิวก็ลองชิมกันดูนะคะ แล้วก็รับความเสี่ยงกันเอง แต่ตัวหัวหน้าทัวร์ขอผ่านไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปเที่ยวไม่จบทริป เดเนริสเองก็เคยถูกพยายามลอบฆ่าด้วยไวน์จากในตลาดนี้เองนะคะ แต่ว่าเซอร์จอร่ามอร์มอนก็ช่วยเอาไว้ได้ คาร์โดรโกพอรู้ว่าคิงโรเบิร์ตส่งคนมาลอบฆ่าภรรยาและลูกในท้องเนี่ย ก็โมโหมากแล้วก็ประกาศว่าจะพาคาลาซาของตัวเองไปบุกยึด7อาณาจักรให้ได้ ดังนั้นเราก็จะเดินทางต่อตามคณะของคาร์โดรโกที่มุ่งหน้าไปยังเมืองลาซาค่ะ ที่ลาซาเดเนริสได้พบกับเมกี้มิรีมาสดู นักบวชหญิงนะคะ และเมื่อคาร์โดรโกได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ เดเนริสก็ให้มิรีรักษาโดยใช้มนต์เลือด แน่นอนว่าสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองลาซานี้ก็คือ เต็นท์ที่มิรีใช้รักษาคาร์โดรโก แล้วก็เป็นที่ที่เดเนริสต้องเสียลูกในท้องไปด้วย ใครใจกล้าพอจะท้าพิสูจน์ นอนค้างคืนในเต็นท์สักคืนก็ทำได้ แต่ก็ระวังเงามืดจากมนต์เลือดที่ยังหลงเหลืออยู่ อาจจะยังว่ายเวียนอยู่ในเต็นท์ด้วยนะคะ ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือ เป็นจุดที่มังกรทั้ง3ของเดเนริสฟักตัวออกจากไข่ ในกองเพลิงที่ใช้เผาศพคาลโดรโก ทำให้มังกรกลับคืนสู่โลกอีกครั้งหลังจากหายมากว่า100 ปี เมื่อคาลโดรโกตาย คาลาซาของเขาก็แตกกระจายออกเป็นหลายส่วน เดเนริสรวบรวมคนที่ยังอยู่กับเธอ มุ่งหน้าลงใต้ ผ่านผืนแผ่นดินแห้งแล้งที่มีชื่อว่า Red West ที่นี่เป็นทะเลทรายที่มีแต่ต้นไม้แคระแกร็นใกล้ตาย แม่น้ำแห้งเหือด พื้นดินแตกระแหง ขอเตือนให้ทุกท่านพกน้ำพกอาหารเตรียมไว้เยอะๆ เพราะท่านจะหาอะไรกินไม่ได้เลยไปอีกเป็นอาทิตย์ พอม้าของทุกคนใกล้จะหมดแรง เราก็จะได้แวะพักที่เมืองเบสโทโลโรค่ะ ที่นี่เป็นเมืองร้าง เดิมเป็นของชาวคาร์ที่ถูกชาวโดทรากีเนี่ยบุกทำลายในช่วงศตวรรษเลือด ในเมืองมีเศษซากปรักหักพัง ตรอกซอยเล็กๆ แล้วก็บ้านที่ถูกเผา ถึงแม้ที่นี่จะร้างแต่ก็ยังพอมีบ่อน้ำสะอาดให้ได้แก้กระหาย มีผลไม้สดนิดหน่อย ให้ได้แบ่งกินกันให้ชื่นใจก่อนจะต้องเดินทางต่อ ออกจากเวลสโทโลโรเราเดินทางอีกไม่ไกลอีกสัก 3 อาทิตย์ค่ะ เราก็จะได้เห็นกำแพงเมืองสูงตระหง่านอันโด่งดังของเมืองคาส กำแพงเมืองนี้เป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง 9 ของโลก มีด้วยกัน 3 ชั้น แต่ละชั้นสูง 30 ฟุต 40 ฟุต 50 ฟุตตามลำดับ ก็ประมาณตึก 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ชั้นเนาะ บนกำแพงแต่ละชั้นเนี่ยจะมีภาพเขียนปรากฏอยู่ ชั้นแรกเป็นรูปสัตว์ ชั้นที่ 2 เป็นรูปสงคราม ชั้นที่ 3 เป็นรูปของการร่วมรัก เมืองคาร์นี่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยสีสัน แค่เดินผ่านประตูเมืองเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงความร่ำรวย กลิ่นน้ำหอมฟุ้งลอยในอากาศ ร้านรวงเต็มไปด้วยของซื้อของขาย สมกับเป็นเมืองแห่งพ่อค้า นั่นก็เพราะว่าเมืองคาร์เป็นเมืองด่านที่อยู่ตรงกลางระหว่างตะวันออกและตะวันตก ทำให้ไม่ว่าใครที่อยากจะผ่านไปมาต้องเสียภาษี และก็ยังเป็นเมืองท่าสำคัญที่ชาวเวสเทอรอสก็เดินทางมาค้าขายด้วย ในเมืองมีตลาดใหญ่ให้ทุกท่านได้เลือกซื้อเครื่องเทศ ไวน์ ผ้าไหม หรือถ้าเกิดว่าคุณกระเป๋าหนักพอ คุณก็สามารถซื้อช้างได้เป็นตัว แต่อย่าหลงไปเชื่อคำพูดของใครง่ายๆนะคะ เพราะว่าคนในเมืองนี้เนี่ยไม่จริงใจ แถมติดนิสัยชอบพูดคำชม คำเยินยอเกินจริง หวานจนเลี่ยน แต่ไม่มีความน่าเชื่อถือเลย ถัดจากตลาดไปคุณจะได้เห็นบ้านของซาโรซานดักซอสที่เดเนริสเคยพักอาศัยอยู่ช่วงสั้นๆ บ้านของซาโรนี่ใหญ่กว่าปราสาทของขุนนางบางตระกูลในเวสเทอรอสซะอีกนะคะ มีทั้งสวนสระอาบน้ำ เขาวงกตอยู่ภายในบ้าน อ๋อ ซาโรในหนังสือนี้ไม่ได้หักหลังเดเนริสแบบในซีรีส์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ถูกขังในเซฟในบ้านตัวเองด้วย ไม่ต้องไปแอบเปิดเซฟดูล่ะ อีกด้านของตลาดท่านก็จะพบกับ Hall of a Thousand Thrones ห้องโถงพันบัลลังก์ ที่นี่เป็นที่ที่ผู้ปกครองเมืองคาร์ทั้ง 13 คนใช้ประชุมเพื่อตัดสินทิศทางของเมืองร่วมกัน เก้าอี้ที่พวกเขาใช้นั่งเป็นเก้าอี้ไม้โบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษที่เคยเป็นกษัตริย์มาก่อน และก็ส่งต่อมายังลูกหลานที่คอยเสริมแต่งให้เก้าอี้ของตัวเองมีลวดลายวิจิตรมากกว่าของคนอื่นๆไปเรื่อยๆ เดเนริสก็เคยมาขอร้องให้ผู้ปกครองเมืองทั้ง 13 คน ให้เธอใช้เรือรบและทหารของคาร์ไปโจมตีเวสเทอรอสในห้องโถงนี้เอง อีกสถานที่หนึ่งที่จะพลาดไม่ได้ก็คือ House of the Undying วิหารหินโบราณไร้หน้าต่าง ตั้งอยู่ห่างไกลจากสถานที่อื่นๆ ที่นี่เป็นที่อยู่ของพ่อมดค่ะ ประตูทางเข้าของวิหารนี้เป็นทรงรียาวคล้ายปากของรูปหน้าคน และก่อนที่เราจะเข้าไปสำรวจภายในได้ เราจะต้องดื่ม Shade of the Evening ยาปรุงที่จะทำให้ผู้ดื่มได้ยินและเห็นความจริง ที่นี่อนุญาตให้เข้าได้แค่ครั้งละคนนะคะ ใครจิตไม่แข็งแนะนำให้ผ่านไปเลยดีกว่า เพราะว่าแต่ละคนที่เข้าไปเนี่ยได้เจอกับสิ่งต่างๆไม่เหมือนกัน และในบางครั้งคนเหล่านั้นก็ไม่ได้กลับออกมา เมื่อทุกคนออกจาก House of the Undying ได้แล้วเราก็จะเดินทางต่อ ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศไปขึ้นเรือกันค่ะ เดเนริสล่องเรือจากคาร์ธไปที่แอสทาพอร์ระยะทางไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะล่องกลับไปถึง Slavers Bay กันเลย อ่าว Slavers Bay อยู่ใจกลางทวีป Essos เมื่อก่อนเมืองในบริเวณนี้ถูกปกครองโดยจักรวรรดิกิสอันเก่าแก่ ที่เคยแผ่อาณาเขตไปทั่ว Essos มานับพันปี ตั้งแต่ตอนที่ชาววาเลเรียนยังเป็นแค่คนเลี้ยงแกะธรรมดา จนเมื่อชาววาเลเรียนค้นพบวิธีควบคุมมังกร กิสและวาเลเรียก็เลยทำสงครามกัน กิสเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในทุกสงครามแล้วก็ล่มสลายไปในที่สุด เหลือเพียงแต่เมืองเก่าๆที่ยังคงสืบทอดวัฒนธรรมหลายๆอย่างจากกิส ตั้งอยู่ในบริเวณอ่าว Slavers Bay นี่แหละค่ะ ระหว่างที่เรายังว่างๆบนเรือไม่มีอะไรทำจ๊อบก็แนะนำให้ทุกคนลองฝึกภาษาไฮวาเลเรียนกันหน่อยนะ เพราะว่า 3 เมืองที่เรากำลังจะไป สามารถใช้ภาษาไฮวาเลเรียนได้ทั้งหมด แต่ละเมืองอาจจะมีสำเนียงหรือว่าศัพท์ท้องถิ่นบ้าง แต่รวมๆแล้วถ้าพูดไฮวาเลเรียนทุกคนเข้าใจแน่นอนค่ะ เอาคำง่ายๆก่อนละกัน ริซซัสแปลว่า สวัสดี ใช้ทักทายได้ทั่วไป ริซซัส ดาออร์แปลว่า ไม่ เผื่อเอาไว้ปฏิเสธพ่อค้าที่อยากขายของให้เราค่ะ ดาออร์ คิริมโวเซแปลว่า ขอบคุณ คิริมโวเซ แค่นี้ก็น่าจะพอไปรอดแล้วค่ะ และแล้วเรือของเราก็กำลังเทียบท่าเมืองแรกแห่งอ่าว Slavers Bay เมืองแอสทาพอร์ แอสทาพอร์นี้เป็นเมืองท่าที่อยู่ใต้สุดของ Slavers Bay นะคะ อย่างแรกๆที่เราจะเห็นเมื่อขึ้นฝั่งที่แอสทาพอร์ก็คือพีระมิดสูงที่สร้างจากอิฐสีแดง แล้วก็รูปปั้นตัวฮาปี้ รูปปั้นรูปหญิงสาวที่มีปีกค้างคาวแทนแขน มีขาเหมือนเหยี่ยว แล้วมีหางเป็นแมงป่อง ฮาปี้นี่เป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดิกิสโบราณ แอสทาพอร์ที่เป็นหนึ่งในอาณานิคมของกิสเนี่ย ก็เลยได้ใช้ฮาปี้เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองด้วย รูปปั้นฮาปี้ที่โดดเด่นที่สุดของแอสทาพอร์อยู่ที่ Plaza of Pride ตลาดใหญ่กลางเมืองที่เหล่าพ่อค้าทาสจะนำสินค้าก็คือทาสนะมาขายค่ะ และสินค้าที่ทำให้พ่อค้าทาสกลายเป็นคนร่ำรวยที่สุดในแอสทาพอร์ก็คือ The Unsullied ผู้ไร้มนทิน ผู้ไร้มนทินก็คือทหารทาสที่ถูกตอนแล้วก็ถูกฝึกให้เชื่อฟังคำสั่งมาตั้งแต่เด็ก ผู้ไร้มนทินไม่รู้จักความกลัว ไม่รู้จักความเจ็บปวด แล้วก็เชื่อฟังนายทาสอย่างที่สุด เมื่อมีทหารเหล่านี้จำนวนมากพอ กองทัพก็จะกลายเป็นกองทัพไร้พ่าย ที่แม้แต่ชาวโดทรากีก็ยังเอาชนะไม่ได้ เดเนริสก็ได้เดินทางมาซื้อกองทัพผู้ไร้มนทินแลกกับมังกรที่ Plaza of Pride นี้เหมือนกันนะคะ ก่อนที่เธอจะสั่งดราคาริสเผาพ่อค้าทาสแล้วก็เอาตัวมิซันเดย์มาร่วมคณะด้วยอีกคน ของฝากที่น่าซื้อที่นี่ไม่ใช่ผู้ไร้มนทิน แต่เป็นชุดพื้นเมืองที่เรียกว่าโทคา โดยปกติแล้วคนที่จะใส่โทคาได้เนี่ยจะต้องเป็นชนชั้นสูงเท่านั้น เพราะโทคาเป็นเหมือนผ้าผืนหนึ่งที่ใช้พันรอบตัว ใส่หลวมไปก็ร่วง ใส่แน่นไปก็เดินไม่ได้ และยังต้องใช้มือข้างหนึ่งคอยจับเอาไว้ตลอดเวลากันผ้าหลุด มีจุดประสงค์เพื่อเอาไว้อวดความวิจิตรหรูหราของเนื้อผ้าและเครื่องประดับเท่านั้น เอาจริงๆจอบว่ามองไปก็คล้ายๆกับสบายไทยหรือว่าสารีอยู่เหมือนกันนะ หลังจากจบทัวร์ที่แอสทาพอเราก็มีตัวเลือกให้ท่าน จะเลือกขี่ม้าหรือขี่อูฐมุ่งหน้าไปเมืองต่อไปก็ได้ ขี่ม้าอาจจะเร็วหน่อย ใช้เวลาสัก 2 อาทิตย์ ขี่อูฐก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศดี แต่อาจจะต้องใช้เวลาสักเดือนหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ จุดหมายของเราก็คือเมืองยุนไค ถ้าแอสทาพอเป็นเมืองสีแดง ยุนไคก็เป็นเมืองสีเหลือง เพราะที่นี่ใช้อิฐสีเหลืองในการก่อสร้าง ยุนไคก็เคยเป็นอาณานิคมของกิสโบราณ มีสัญลักษณ์เป็นตัวฮาร์ปี้อีกแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะแตกต่างจากของเอสทาพอนิดๆหน่อยๆ เมืองนี้ก็ค้าทาสเหมือนกัน แต่ว่าจะเน้นไปทางทาสที่ให้ความสุขทางเพศ เพราะว่าได้รับการฝึกฝนให้มีความรู้เฉพาะทางนี้มาตั้งแต่เด็ก เดเนริสแวะที่นี่ไม่นาน พอเอาชนะนายทาสได้ก็เดินทางต่อ เราก็จะแวะไม่นานเหมือนกัน ต่อไปเราจะไปถึงที่หมายสุดท้ายในเอสซอสของทริปนี้กันแล้วนะคะ นั่นก็คือเมียรีน เมียรีนอยู่ทางตอนเหนือของ Slavers Bay แล้วก็เหมือนอีก2เมืองค่ะ สัญลักษณ์ของเมียรีนก็คือตัวฮาร์ปี้ แล้วก็มีทาสเป็นสินค้าเศรษฐกิจ เมียรีนมีขนาดใหญ่เท่ากับแอสทาพอและยุนไครวมกัน เมียรีนนี้เจริญที่สุดจากทั้ง3เมือง เมืองทั้งเมืองก่อสร้างด้วยอิฐหลายสี สีของพีระมิดที่นี่นี่จะแตกต่างกันไปตามสีของแต่ละตระกูลนะคะ แล้วก็มีพีระมิดเยอะมาก พีระมิดที่ใหญ่ที่สุดและก็สูงที่สุดเรียกว่า The Great Pyramid ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมือง สูง 800 ฟุต แล้วก็มีรูปปั้นตัวฮาร์ปี้ประดับอยู่บนยอด ที่นี่ก็คือที่ที่เดเนริสใช้อาศัยอยู่ แล้วก็ใช้ปกครองเมืองในระหว่างที่เธอเรียนรู้การทำหน้าที่ราชินี เธออาศัยอยู่ที่ชั้น 33 ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของพีระมิด แล้วก็ใช้ชั้น 32 เป็นท้องพระโรงให้ผู้คนมาเข้าพบ พอเที่ยวชมพีระมิดใหญ่แห่งนี้เสร็จแล้ว เราจะนั่งเกี้ยวข้ามเมืองไปยังไฮไลท์อีกแห่งหนึ่ง นั่นก็คือ Dasnak's Pit สังเวียนการต่อสู้ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเมียรีน ที่เป็นแหล่ง entertainment เป็นแหล่งรวมใจของชาวเมือง ดัสนักพิทเปิดต้อนรับคนจากทุกชนชั้น ไม่ว่าจะเป็นนายทาสพ่อค้า หรือแม้แต่ตัวทาสเอง ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อจุดประสงค์เดียว ก็คือเพื่อเห็นการนองเลือดระหว่างคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ที่ว่านี้อาจจะเป็นใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก หรือสัตว์ป่า และในบางครั้งก็จะมีนักโทษต้องโทษประหาร มาขอพิสูจน์ตัวเองในสังเวียนนี้ ถ้าเอาชีวิตรอดไปได้ก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ คล้ายๆกับ Trial by Combat ของ Westeros อะค่ะ ในตอนแรกเดเนริสสั่งให้ยกเลิกการต่อสู้ในสังเวียนไปแล้ว แต่เมื่อถูกต่อต้านจากชาวเมืองที่รักในกีฬานี้แบบสุดจิตสุดใจนะ เดเนริสก็จำยอมให้มีการต่อสู้ต่อไป ก่อนที่จะถูกซุ่มโจมตีโดยกลุ่ม Sons of the Harpy จนเดเนริสต้องขึ้นขี่โดรกอนหนีไป ใครที่ใจกล้าพออยากจะสัมผัสการต่อสู้แบบใกล้ชิด ทัวร์ของเราก็จัดที่นั่งให้ท่านด้านหน้าสุดติดสนามต่อสู้เลยค่ะ จะได้เห็นกันชัดๆ แต่ถ้าคนหรือสัตว์ในสนามวิ่งขึ้นมาบนอัฒจันทร์ก็ต้องพึ่งตัวเองหลบให้ทันนะคะ หลังจากที่เดเนริสขึ้นขี่โดรกอนไป เธอก็พบว่าตัวเองเนี่ยกลับไปที่ทะเลทุ่งหญ้าของโดทรากีอีกครั้งหนึ่ง เดเนริสพักที่ถ้ำมังกรแล้วก็ตั้งชื่อที่นี่ว่าเนินเขาดราก้อนสโตนเพื่อระลึกถึงบ้านเกิดของตัวเอง แต่ว่าเราจะไม่เดินทางย้อนกลับไปทางนั้นแล้วค่ะ เราจะขอจบทริปด้วยการนั่งเรือกลับไปยังเวสเทอรอส ขึ้นฝั่งที่ดราก้อนสโตนเหมือนอย่างเดเนริสที่ในที่สุดก็ได้กลับมายืนบนผืนแผ่นดินที่เธอเรียกว่าบ้าน และเป็นจุดมุ่งหมายเดียวตลอดชีวิตของเธอ ในช่วงของกบฏโรเบิร์ต Mad King เอริสก็ส่งให้ราชินีเรล่าที่กำลังท้องแก่ และก็เจ้าชายวิสริสหนีอันตรายมาอยู่ที่ดราก้อนสโตนที่เป็นบ้านเกิดของทาร์แกเรียน ราชินีเรล่าให้กำเนิดเดเนริสในคืนที่พายุโหมทำลายกองเรือของทาร์แกเรียน เด็กน้อยจึงถูกตั้งชื่อว่าเดเนริสสตอร์มบอร์น หลังคลอดราชินีเรล่าก็ตาย เพื่อความปลอดภัยของเด็กทั้งสอง เซอร์วิลเลมดารีพาวิสริสและก็เดเนริสหนีออกจากดราก้อนสโตนไปฝั่ง Essos ส่วนพวกเรานะคะ เมื่อเดินทางมาจาก Essos แล้วก็มาขึ้นฝั่งที่ดราก้อนสโตนเราก็จะเดินสำรวจปราสาทกันก่อน ปราสาทที่นี่ทำขึ้นจากเวทมนต์เพื่อให้ดูเหมือนมังกร แล้วก็ดูน่าเกรงขาม เขาบอกว่ามีรูปปั้นกากอยอยู่เป็นพันตัว หินที่ใช้ในการก่อสร้างก็มีสีดำ รวมถึงตัวบัลลังก์ของดราก้อนสโตนเองก็ทำจากหินแล้วก็มีสีดำเหมือนกันค่ะ ท่านสามารถไปเดินเล่นที่ภูเขามังกร ตามหาดราก้อนกลาสเผื่อโชคดีอาจจะพบไข่มังกรเหลืออยู่ก็ได้ ขอบอกว่าต่อให้เป็นไข่ที่กลายเป็นหินแล้ว ก็ยังมีมูลค่าสูงมากนะคะ เจอสักใบรวยไปตลอดชีวิต ทัวร์ตามรอยเดเนริสทาร์แกเรียนของเราก็จบลงตรงนี้ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกสนานบันเทิงตลอดการเดินทาง ได้เรียนรู้วัฒนธรรม เห็นภูมิประเทศที่หลากหลาย และเห็นพัฒนาการของแม่มังกรที่รักของเราในแต่ละที่ที่เธอไป ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมให้ทิปทัวร์ไกด์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเวสเทอรอสค่ะ